สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับร้านณรารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายเครื่องพ่นหมอกเครื่องพ่นไอน้ำและอุปกรณ์บ้านนกนางแอ่นครบวงจร นะครับวันนี้พามารีวิวสั้นๆในส่วนของเครื่องพ่นหมอกอัลตร้าโซนิกทั้งสองแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ที อาร์ สองศูนย์หนึ่ง ตัวด้านหน้า นะครับเป็นอัลตร้าโซนิกขนาด ยี่สิบ หัวพ่น body ทั้งชุดเป็นสแตนเลสอบสีอย่างดีนะครับ มีระบบเติมน้ำสองระบบคือแบบถังและแบบลูกลอยคุมระดับน้ำนะครับมีพัดลมเป่าหมอกพัดลมระบายความร้อนในห้องเครื่อง นะครับมีล้อเคลื่อนย้ายสะดวก นะครับการทำงานเงียบสนิทนะครับหมอกละเอียดมากนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับใหญ่ขึ้นมานะครับก็เป็น ที อาร์ สี่ศูนย์สอง เป็นอัลตร้าโซนิกขนาด สี่สิบ หัวพ่นนะครับพัดลมเป่าหมอกสองตัว นะครับ body ขยายขยายใหญ่ขึ้นนะครับระบบเหมือนกันนะครับระบบเติมน้ำระบบพัดลมต่างๆนะครับ สามารถใช้ได้กับทุกๆที่ที่ต้องการความชื้นความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนกฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์ห้องบรรจุอาหารห้องฆ่าเชื้อนะครับสำหรับ บุคลากรก่อนเข้าในส่วนของฟาร์มหมูฟาร์มไก่อะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะครับอัลตร้าโซนิกเป็นเครื่องพ่นหมอกที่มีความละเอียดสูงสุด นะครับแล้วการทำงานเงียบสนิท นะครับเพราะนั้นจะไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลยนะครับ อีกอย่างก็สามารถที่จะต่อท่อขยายไปยังจุดต่างๆได้ นะครับอาจจะลดจากท่อสี่นิ้วเดิมนะครับอาจจะเป็นสามนิ้วสองนิ้วก็ได้ นะครับ เนี่ยนะน้ำก็สามารถเติมได้ทั้งจากถัง ก็ได้ทั้งจากด้านข้างสายยางก็ได้ซึ่งทั้งสองจุดมีลูกลอยคุมระดับน้ำทั้งหมดทั้งสองที่นะครับมีลูกลอยสองตัวต่อเครื่อง ท่านใดสนใจสอบถามก็สามารถเข้ามาชมเยี่ยมชมได้นะครับที่ร้านณรารังนก นะครับเว็บไซต์สองเว็บไซต์หลักนะครับมี swiftlet thailand shop dot com กับ superfox thailand dot com นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ Line ไอ ดี เข้ามาพูดคุยสอบถามได้ บริการจัดส่งทั่วประเทศ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ